ไม่รู้อริยสัจจึงต้องแล่นไปในสังสารวัฏ ภิกษุทั้งหลายเพราะไม่รู้ถึงไม่แทงตลอดซึ่งอริยสัจสี่อย่างเราและพวกเธอทั้งหลายจึงได้ท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏตลอดกาลยืดยาวนานถึงเพียงนี้ ภิกษุทั้งหลาย อริยสัจสี่อย่างเหล่าไหนเล่า ภิกษุทั้งหลายเพราะไม่รู้ถึงไม่แทงตลอดถึงซึ่งอริยสัจคือทุกข์ อริยสัจคือเหตุให้เกิดทุกข์อริยสัจคือความดับไม่เหลือของทุกข์และอริยสัจคือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ เราและพวกเธอทั้งหลาย จึงได้ท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏตลอดกาลยืดยาวนานถึงเพียงนี้ ภิกษุทั้งหลาย เมื่ออริยสัจคือทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์ความดับไม่เหลือของทุกข์ และทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ เป็นความจริงที่เราและพวกเธอทั้งหลายรู้ถึงและแทงตลอดแล้วตัณหาในภพก็ถูกถอนขึ้นขาดตัณหาที่จะนำไปสู่ภพ ก็สิ้นไปหมดบัดนี้ความต้องการเกิดขึ้นอีกมิได้มีดังนี้ ภิกษุทั้งหลายเพราะไม่รู้ตามลำดับ เพราะไม่แทงตลอด ซึ่งธรรมสี่ประการ เราและพวกเธอทั้งหลาย จึงได้ท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏตลอดกาลยืดยาวนานถึงเพียงนี้ ธรรมสี่ประการอย่างไหนเล่า ภิกษุทั้งหลายเพราะไม่รู้ตามลำดับ เพราะไม่แทงตลอดซึ่งอริยศีลซึ่งอริยสมาธิซึ่งอริยปัญญาซึ่งอริยวิมุตติ เราและพวกเธอทั้งหลายจึงได้ท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏตลอดกาลยืดยาวนานถึงเพียงนี้ ภิกษุทั้งหลาย เมื่ออริยศีล อริยสมาธิ อริยปัญญา และอริยวิมุตติ เป็นธรรมที่เราและเธอรู้แล้วตามลำดับ แทงตลอดแล้ว ตัณหาในภพก็ถูกถอนขึ้นขาดตัณหาที่นำไปสู่ภพก็สิ้นไปหมด บัดนี้ ความเกิดขึ้นอีกมิได้มี ดังนี้